เสนอการรีวิวแบบละเอียดของ Nokia 6600 5G รุ่นใหม่ปี 2025 และก่อนจะไปต่อผมขอต้อนรับทุกคนด้วยคำแนะนำช่องในภาษาไทยว่า สวัสดีครับทุกคนนี่คือช่อง TrendTech6 ที่พร้อมอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆให้คุณเสมอเพื่อให้คุณรู้สึกถึงบรรยากาศของช่องตลอดการรับชมรีวิวนี้ โทรศัพท์ Nokia 6600 5G ถูกออกแบบมาสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความทนทาน ความเสถียรและประสิทธิภาพที่ลื่นไหลโดยไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป รุ่นนี้พยายามผสานความคลาสสิกในแบบฉบับของโนเกียเข้ากับสเปคสมัยใหม่ที่ตอบโจทย์ปี 2025 ได้เป็นอย่างดีดีไซน์มีความเรียบง่ายแข็งแรงและใช้งานสะดวก ซึ่งทำให้หลายคนย้อนนึกถึงเหตุผลที่โนเกียเป็นแบรนด์ที่ผู้ใช้ไว้วางใจด้านความทนทานมาอย่างยาวนาน และยังจับถนัดมือใช้งานได้ทั้งแบบทั่วไปและแบบใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานาน หน้าจอให้สีสันสดใสความคมชัดดี และการแสดงผลที่ลื่นไหลใช้ดูโซเชียลดูวิดีโอเล่นเกม หรือทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้อย่างราบรื่น จึงเหมาะกับผู้ใช้ที่เน้นความบันเทิงด้วย นอกจากนี้ Nokia 6600 5G ยังมาพร้อมชิปประมวลผลที่มีประสิทธิภาพและรองรับเครือข่าย 5G รุ่นใหม่ทำให้การเชื่อมต่อเสถียรดาวน์โหลดได้เร็วและตอบสนองไวซึ่งสำคัญมากสำหรับการสื่อสารและการใช้งานแอปในยุคปัจจุบัน แบตเตอรี่ยังคงความเป็นโนเกียที่โดดเด่นเรื่องความอึด ใช้งานได้ยาวนานทั้งวันดูวิดีโอเล่นเกมเลื่อนโซเชียลหรือใช้งานแอปต่างๆ ได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จบ่อย ระบบกล้องให้ภาพชัดเจนในสภาพแสงกลางวัน สีสันสมดุลและมีเครื่องมือถ่ายภาพที่ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ชอบถ่ายรูปทั่วไปโดยไม่ต้องการอุปกรณ์ระดับโปร บวกกับซอฟต์แวร์ที่ช่วยปรับภาพให้สวยแบบเรียบง่าย ตัวเครื่องมีพื้นที่จัดเก็บเพียงพอสำหรับแอป รูปวิดีโอและไฟล์ต่างๆ ส่วนระบบก็ลื่นไหลเบาใช้งานง่าย แม้กับผู้ที่ไม่ชอบเมนูยุ่งยาก Nokia 6600 5G ยังมีอัปเดตความปลอดภัยการทำงานที่เสถียรและประสบการณ์การใช้งานที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ที่มองหามือถือคุ้มค่าในปี 2025 รุ่นนี้สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของโนเกียที่จะผลิตมือถือที่ใช้งานได้นาน เสถียรและเชื่อถือได้สำหรับผู้ใช้ทั่วไป เมื่อมาถึงช่วงท้ายขององค์การรีวิว ผมอยากขอบคุณทุกคนที่รับชมและขอเตือนอีกครั้งให้กดติดตาม เพราะการสนับสนุนของคุณช่วยให้ช่องเติบโต และทำให้เรามีกำลังใจในการนำเสนอรีวิวแบบจริงใจและครบถ้วนสำหรับอุปกรณ์ใหม่ๆในปี 2025 และในอนาคตต่อไปเพื่อคุณทุกคน